การที่ไม่มี plan ครับจิ้มแผนที่เลยฮะว่าเฮ้ยเราจะไปไหนดีแล้วเราก็ลุยไปเลยผมว่ามันคือเสน่ห์นะฮะเราจะได้ค้นพบกับสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดว่าจะเจอนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ลุยเดี่ยวเที่ยวไม่ง้อครับตอนนี้เรายังอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับเราถัดจากอำเภอหัวหินเนี่ยเราตรงกันมานะครับที่ปราณบุรีแล้วฮะแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งฮะเทศบาลตำบลปากน้ำปราณนี่เองนะครับก็ถัดมาจากหัวหินนะฮะก็ขับมาประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะฮะซึ่งบรรยากาศในตอนเช้านะฮะของตลาดโต้รุ่งปากน้ำปราณเนี่ยนะครับก็ดูคึกคักพอสมควรนะครับเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับแต่วันนี้เนี่ยจุดมุ่งหมายของเรานะฮะจะไปชิมข้าวต้มที่อยากจะบอกว่าเป็นของเก่านะฮะเรียกว่าเป็นของที่ขึ้นชื่อของคนปากน้ำปราณเลยกับข้าวต้มโหระพานี่เองเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศตลาดนะฮะโดยรอบๆแล้วกันนะฮะแล้วก็ไปลุยหาของกินกันในเช้าวันนี้ครับ เอาละครับตอนนี้ก็ เหมือนเดิมนะฮะตอนเช้าผมก็ต้องเติมพลัง <laughs> แล้วก็ของโปรดในตอนเช้าอาหารคลีนนะฮะก็เป็นปาท่องโก๋เดี๋ยวซื้อหน่อยแล้วกันอันนี้ขายยังไงครับ
ตัวละบาทลูกละบาทสองตัวบาทครับ
อ๋อลูกละบาทเอา อันนี้5อันนี้15จะได้เป็น20อันนี้ร้านข้าวต้มโหระพาอยู่ตรงไหนครับ อ๋ออยู่ข้างในนี้ครับนี่ใกล้ๆใกล้ๆเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวต้มนะฮะแล้วก็ได้นั่งทานปาท่องโก๋ด้วย อยู่ใกล้ๆนี่เองไม่ใกล้ไม่ไกลครับทั้งหมดเท่าไหร่ครับ20นี่ครับโอเคเรียบร้อยแล้วฮะ อาหารเติมพลังตอนเช้าเดี๋ยวเราเดินไปกินข้าวต้มโหระพากันดีกว่า อันนี้ร้านเจ้าเก่าแก่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหขายมานานนะครับเนี่ย
20 กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปีแล้ว
แม่พี่ขายนะแต่พี่เพิ่งมารับช่วงจากแม่
อ๋อ ครับผม
6 ปี
6 ปีเป็นรุ่นสู่รุ่นนี่เองแล้วนี้เขาสั่งกันยังไงอะครับพี่
ค่ะ ก็สั่งเป็นข้าวต้มปลาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงใช่ค่ะสั่งเป็นจาน
เลือกกลับ อ๋อ โอเค
จะมีไม้ละ5ตัวละ5แล้วแต่
ถ้างั้นผมเอาข้าวต้มหนึ่งที่แล้วก็เดี๋ยวนะดูก่อนเอาเนี่ยฮะ
ค่ะ หมูหวาน
หมูหวานนะครับปลา และที่อยู่ข้างหน้าผมนะฮะก็คือข้าวต้มโหระพานะฮะที่บอกว่าเป็นเรียกว่าเป็นตำนาน ของชาวปากน้ำปราณเลยนะฮะถือว่าเป็นเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดนะครับเห็นคุณพี่เขาบอกว่าขายมา 20 กว่าปีแล้วพี่เขาก็เป็นรุ่นที่2นะฮะขายต่อมาจากคุณแม่นะครับผม ได้กลิ่นคือบางคนเนี่ยอาจจะแพ้ในเรื่องของใบโหระพาที่มีกลิ่นฉุนนะฮะแต่ผมว่าเอาลองมาใส่ในเรื่องของข้าวต้มแล้วนะครับน้ำที่มันตีหรือกลิ่นที่มันตีขึ้นมาเนี่ย มันหอมมากมันไม่มีกลิ่นฉุนเกิดขึ้นเลยแล้วก็เรื่องตัวของน้ำซุปเนี่ย มันกลมกล่อมมากๆเลยนะฮะโดยที่ผมว่าไม่จำเป็นต้องปรุงเลยก็สามารถทานได้นะครับส่วนในเรื่องของการทานในวันนี้เนี่ยนะฮะหรือการขายของเขาอ่ะ ก็จะมีเบสิกอยู่แล้วคือข้าวต้มเป็นข้าวต้มปลานะครับมาที่ปราณบุรีก็ต้องกินอาหารพวกเป็นทะเลก็มีปลาครับแล้วก็มีเครื่องเคียงให้เลือก วันนี้ผมเลือกเป็นเนี่ยครับไข่เค็มนะครับมีกุนเชียงหมูหวานแล้วก็ปลากรอบด้วยโอ้โหมีภาพปลากรอบเนี่ยฮะภาพปลากรอบปลาหวานใช่ไหมครับกรอบป่ะฮะ ไม่กรอบเป็นปลาหวาน ตอนนี้ฮะผมอยู่ที่ท่าเฉลิมพระเกียรตินะครับรัชกาลที่ 9 นี่เองนะครับและบริเวณนี้เป็นบริเวณรางรถไฟซึ่งโอ้โห สวยมากๆเลยนะฮะน่าจะเป็นรางรถไฟเก่านะครับซึ่งผลิตโดยบริษัทหนึ่งของญี่ปุ่นนี่เองนะครับผมว่ามันมีความขลังแล้วก็สมัยคล้ายคลึงนะฮะกับที่กาญจนบุรีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะที่นักท่องเที่ยวที่มาที่ปราณบุรีนะฮะต้องมาถ่ายรูปหรือเข้ามาเยี่ยมชมเพราะว่าบริเวณท่าเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 เนี่ยนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับพักผ่อนหย่อนใจของชาวปราณบุรีนี่เองนะครับซึ่งเราเห็นความแตกต่างกันมากๆเลยนะฮะว่าที่ปราณบุรีเนี่ยยังคงความเป็นเรียกว่าดั้งเดิมอยู่นะฮะคงความเป็นอดีตไว้มากกว่าทางด้านของหัวหินนะฮะที่มีความเจริญขึ้นมานะอาจจะมีเรื่องของรีสอร์ทเรื่องของโรงแรมเข้ามาทำให้ในเรื่องของความคลาสสิกมันลดน้อยลงนะฮะแต่ทางปราณบุรีเนี่ยหลังจากที่เราเดินมาในหลาย ๆ ที่รวมไปถึงสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ความสวยงามนะฮะในเรื่องของความสวยงามทางอดีตนะครับให้คนปัจจุบันเนี่ยได้เสพสมกันอยู่นะฮะผมเชื่อว่า มันเป็น สิ่งที่ดีนะเพราะว่าผมไม่เคยมาอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแล้วก็มันสวยมากๆเลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่คุณมาปราณบุรีนะฮะต้องแวะมาถ่ายรูปสักนิดนึงเพิ่งไม่ห่างนะฮะจากทางด้านของสถานีรถไฟปราณบุรีนะครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย น้ำดื่มสิงห์ บีอิง